ลำนำรักมือปราบมาร 48 เลี้ยงต้อนรับ ภายในวังมารมายา ในมือขุนนางถือถ้วยแก้วบรรจุโลหิตเหนียวข้นเอาไว้ โลหิตนั้นเคลื่อนไหวไปมาช้าๆ ราวกับมีชีวิต บนแท่นพิธีด้านหน้ามีร่างดำเกรียมของซือมาเหวยนอนอยู่ ห่างไปไม่ไกลปรากฏเปลวเพลิงทะมึนสามดวง ภายในเพลิงนั้นฉายภาพเมืองฉางอัน เซียงหยาง และยอดเขาเขียวขจี แผนการเป็นอย่างไรบ้าง เสียงดังขึ้นจากหัวใจมารฟ้าที่อยู่ณใจกลางของวัง ราบรื่นมากขอรับขุนนางตอบ หัวใจหัวเราะเสียงเย็นราบรื่นมากเหรอกระจกหยินหยางกรองหนังเจิง ไม้เท้ากวางขาน กวางขานเหรอ เท้ากวางขาว กวางขาว ล้วนตกอยู่ในมือศัตรู เสียโจจนเสียไออาฆาตจากเหยากวงไคหยางอี้เหิง ชัยภูมิตำแหน่งดาวทั้งสามแห่งที่กว่าจะรวบรวมมาได้ ทั้งกองทัพผีดิบยังไม่เพียงไม่เพิ่มขึ้น กลับยิ่งลดลงและเสีย2 ใน 8อ๋องผู้เฝ้าข่ายอาคมไป หวังไห่นี่เรียกว่าราบรื่นเหรอขุนนางผู้ถูกเรียกว่าหวังไห่ตอบกลับอย่างจริงจัง นายท่านอย่าได้กังวลไปขอรับ เขาค่อยๆเอียงถ้วยแก้วในมือ เทโลหิตข้นเหนียวลงบนซากร่างของซือมาเหวย โลหิตนั้นค่อยๆขยับผสานเข้าไปซ่อมแซมซากร่างอันไม่เกรียมดังกล่าว อย่างน้อยจนถึงยามนี้พวกเขายังไม่พบข่ายอาคมหมื่นวิญญาณหวังไห่กล่าวอย่างมั่นใจ แม้ว่ากองทัพผีดิบจะลดจำนวนลงไปมากทว่าทุกที่ล้วนมีซากศพ ไม่ว่าต้องการเท่าไรพวกเราย่อมสามารถทำให้กลายเป็นผีดิบได้เท่านั้น ยามนี้หากไม่กระโตกกระตาก กลับจะทำให้พวกนั้นลดความระวังตัวลงไป ส่วนอาวุธมารทั้ง3ชิ้นค่อยหาเวลาไปเอาคืนมาภายหลังได้ ค่ายอาคมหมื่นวิญญาณทั้ง7แห่งจะทำงานตามแผนเดิมอย่างแน่นอนขอรับ หัวใจเค้นเสียง <laughs> อย่างดูแคลน หวังไห่เอ่ยพึมพำขณะจ้องร่างที่กำลังถูกซ่อมแซมของซือมาเหวย มือปราบมารเข้าใจว่าตนฉลาดคิดจะใช้ไออาฆาตมาควบคุมอาวุธพิเศษในโลกมนุษย์ไหนเลยจะรู้ว่าตกเป็นเหยื่อความฉลาดของตนเสียแล้ว สุดท้ายไออาฆาตก็ย้อนกลับมาเล่นงานตัวเขาเองขอรับนายท่าน ระหว่างร่างสุกฟ้าผ่าจนไม่เกรียมกำลังฟื้นฟู หวังไห่ก็หันกายเดินไปหาหัวใจดวงใหญ่ ศึกทางเหนือที่ผ่านมาทำให้ข้าคิดเรื่องสำคัญได้เรื่องหนึ่ง หากการคาดเดาของข้าเป็นจริง ของวิเศษที่ใช้เป็นศูนย์กลางข่ายอาคมบนแผ่นดินสนโจเพื่อสร้างร่างกายให้ท่าน ไม่จำเป็นต้องใช้โคมจิตอีก แต่จะเป็นของวิเศษเพียงหนึ่งเดียวและไม่เคยปรากฏมาก่อน หัวใจไม่ได้เอ่ยตอบราวกับกำลังจมอยู่ในภวังค์การครุ่นคิด หวังไห่เอ่ยต่อว่านายท่านดูนี่เถิดขอรับไข่มุกติ้งไห่ที่ท่านตามหามา300กว่าปีอาจปรากฏออกมาแล้วหวังไห่สะบัดแขนเสื้อในมือปรากฏระฆังทองแดงขนาดเล็กเท่าฝ่ามือหลังสิ้นเสียงแก้งเพลิงการพันลุกโหมขึ้นรอบกายก่อนพุ่งมารวมตัวด้านหน้าพร้อมซ้ำแดงภาพมายาในดินแดนเต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็งริมฝั่งแม่น้ำซาลาอูซูเมื่อหลายเดือนก่อนฝูงอีกามากมายเกาะอยู่อย่างเงียบเชียบนอกค่ายของชนเผ่าอาคเลอร์หนึ่งนั้นหันหน้าจ้องมองอย่างด้านในกระโจม บุตรชายของเซียงอี้เหยียนอยู่ที่ใดหัวใจเต้นเร็วทันทีและแสงสีม่วงแดงสาดส่องไปทั่ววังมารมายาทันใดนั้นเพลิงการปรากฏเพิ่มขึ้นอีกดวงฉายภาพด้านในกระโจมซึ่งมีเซี่ยงสู้เฉินซิงราชาและชายาเผ่าอาคเลอร์อยู่นางไปทะเลสาบปาหลีกุลเมื่อไรเหรอ22 ปีก่อนเรื่องก่อนที่ท่านจะเกิดชายาเผ่าอาเคเลอร์กล่าวครั้งแรกที่ข้าพบท่านนางกำลังเดินทางขึ้นเหนือบอกว่าอยากไปตามหาบุรุษ คนผู้หนึ่งเป็นบุรุษพาสตรีผู้นี้มาพบข้าหัวใจมารฟ้าเอ่ยหวังไห่ตอบนางคือชายาเผ่าอาเคเลอร์ตกตายไปแล้วด้วยน้ำมือของเซียวหลัวเฟิงส่วนร่างถูกมือปราบมารเผาจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปแล้วขอรับโง่บัดซบหัวใจมารฟ้าคำรามโกรธเกรี้ยว300 ปีนี่เป็นเบาะแสที่ข้าเฝ้ารอมา300 ปีเต็มขอในท่านโปรดวางใจเถิดหวังไห่กล่าวอย่างจริงจัง ในเมื่อเซี่ยงอีเหยียนคือมารดาของสู่หลีกงคำตอบก็วางอยู่ตรงหน้าแล้วจากนี้ข้าจะออกตามหาไข่มุกติ้งไห่อย่างเต็มกำลังหากข้าน้อยคาดเดาไม่ผิดร่างใหม่ของท่านร่างนี้จะมีพลังแข็งแกร่งอย่างที่แม้แต่ทวยเทพโบราณกาลก็ยังไม่อาจเทียบเทียมสามารถแปรเปลี่ยนได้กระทั่งพ้นสงครามที่ทุ่งปันเฉวียนหัวใจพลันระเบิดเสียงหัวเราะอย่างลำพองโอ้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 ณ เมืองเจี้ยนคังในยามเดือนสามต้นหลิวนับหมื่นส่งเสียงหวีดหวิวขานรับวสันต์ฤดูสายลมพัดเอื่อยอาคารบ้านเรือนสว่างไสววังหลวงวิจิตรงดงามราวเทพเทวาสรรสร้างความคิดแรกตอนขึ้นฝั่งของเฉินซิงก็คือในสุดได้กลับบ้านสักทีเมืองเจี้ยนคังปรากฏเบื้องหน้าช่างงดงามดังที่ปั้นกู้พรรณนาไว้ในกวีหลีพลเลี่ยงตูฟูว่าขุนนางราชพิธีจัดระเบียบขึ้นขบวนเสด็จ เคาะค้อนแกะรูปวาฬระฆังสลักอักษรจ้วนดังกังวานเกวียนประดับอัญมณีหยกล่ามเทียมหกอาชา ร่มปักลายหงเพลิงพริ้วไสวกระดิ่งประดับเกวียนส่งเสียงเสนาะขุนนางน้อยใหญ่ซักแถวเดินตามเผยแสนยานุภาพอันเกรียงไกรเป็นเวลาเกือบ70 ปีหลังสิ้นสุดสงครามจงจยาที่แผ่นดินจงหยวนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้าชาวฮั่นอพยพลงใต้พร้อมนำพาความเจริญรุ่งเรืองดังภาพพื้นงามแห่งช้างอันกับลั่วหยาง ติดตัวมาอย่างเจี้ยนคังด้วยราวกับขุนนางแห่งราชสำนักจิ้นได้นำมวลภาพอันโอฬารมากางยังฝั่งใต้ของแม่น้ำฉางเจียง แล้วมวลภาพนั้นได้มีชีวิตแผ่ขยายออกไปวัฒนธรรม อันเจริญเฟื่องฟูตลอดหลายพันปีได้รับการสานต่อและถึงคราวรุ่งโรจน์อีกครั้งเมืองเจี้ยนคังเป็นที่ประทับของฮ่องเต้มาตั้งแต่สมัยซุนอูยามฮ่องเต้ซือหมาเหยียนแห่งแคว้นจิ้นรวบรวมใต้ล่า ชุนเฮาผู้ปกครองแคว้นอูในยามนั้นได้ยอมสวามิภักดิ์พร้อมยกแว่นแคว้นให้ทำให้เมืองเจี้ยนคังไม่ต้องประสบกับภัยสงครามยามนี้ในเมืองมีราษฎรอาศัยอยู่นับล้านครัวเรือนอีกทั้งผู้อพยพลงใต้ยังนำทักษะการเกษตรกรรมบทกวีตำราภาพวาดรวมทั้งกรรมวิธีการหลอมโลหะมาด้วยเมืองเจี้ยนคังตั้งอยู่บนลุ่มแม่น้ำไหวสุยมีทิศตะวันออกติดกับเขาจงซานในยามนี้ได้กลายเป็นศูนย์กลางของแผ่นดินเซินโจวครั้นรวมเข้ากับเมืองโม่หลิงอยู่ติดกันก็แผ่ขยายไปยังเมืองซีโจวทางด้านทิศตะวันตกส่วนทางด้านทิศใต้มีอาณาเขตติดกับเมืองต่างๆเช่นเมืองตันหยางและเมืองหลางหยางกินพื้นที่บริเวณฝั่งใต้ของแม่น้ำช้างเจียงนับหมื่นลี้ครอบครองเกลือเหล็กถ่านหินและผ้าไหมมีชุมชนทุก100 ก้าวมีเมืองทุก10 ลี้การแพทย์ยารักษาตำราภาพวาดศิลปะการดนตรีการค้าและช่างฝีมือเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุด พื้นที่แถบทางใต้ของแม่น้ำช้างเจียงถือเป็นอู่ข้าวอู่น้ำมาตั้งแต่ยุคราชวงศ์ฉินและฮั่นตำรามีราคาแพงทว่าข้าวสารราคาถูกภาคเหนือได้ฟูเจียนปกครองข้าว1 โตราคา12 เฉียน1 โต 6.25 กิโลกรัม เฉียนเป็นหน่วยจีนโบราณเงินจีนโบราณแต่ที่เจี้ยนคังราคาเพียง3 เฉียนเท่านั้นอุดมสมบูรณ์เสียยิ่งกว่าแดนสวรรค์อย่างเมืองเสฉวนทุกหนแห่งไร้คนอด อดอยากจะมีเสบียงเหลือเผื่อไปเลี้ยงสัตว์หากไปได้เขตต่างๆเก็บเกี่ยวได้ผลผลิตดีเสบียงยิ่งเหลือมากจนเน่าคายุ้งกลายเป็นอาหารหนูด้วยราคาข้าวถูกเช่นนี้ย่อมเลี้ยงบุคคลจำนวนมากช่วงแรกในรัชศกไทหยวนมีผู้มากความสามารถทางใต้เพิ่มจำนวนขึ้นเป็นล้นพ้นทั้งขุนนางที่อพยพลงใต้และขุนนางท้องถิ่นจำนวนราษฎรกว่าล้านครัวเรือนในเมืองมีปัญญาชนว่างงานกว่าแสนคนราชสำนักจิ้นไม่มีตำแหน่งขุนนางว่างหลงเหลือผู้คนเหล่านี้ได้แต่ถกปรัชญาวิพากษ์การเมืองกันทั้งวี่ทั้งวันเพื่อฆ่าเวลา ภาพฉากเช่นนี้ทำเอาเซี่ยงซู่ที่เพิ่งเหยียบดินแดนของชาวฮั่นอย่างจริงจังเป็นครั้งแรกถึงกับตะลึงงันทางใต้เจริญบริบูรณ์กว่าที่เหล่าชาวนอกด่านร่ำลือกันเสียอีกหลังจากเซี่ยอันรับคนทั้งสองแล้วก็ตั้งใจพาพวกเขานั่งรถม้าเปิดหลังคาวิ่งเลียบแม่น้ำไหวสุยอ้อมไปกว่าครึ่งเมืองก่อนมุ่งไปยังที่พักเฉินซิงเห็นแววตาของเซี่ยงซู่ก็รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังตกตะลึงกับทัศนียภาพแห่งเมืองเจี้ยนคังจึงรู้สึกภาคภูมิใจอยู่เล็กๆแม้ว่าตัวเขาเองก็เพิ่งเคยมาที่นี่และรู้สึกตะลึงอยู่บ้างเหมือนกันข้าได้รับจดหมายของเจ้าระหว่างทางเดาว่าเจ้าน่าจะมาถึงวันนี้จึงบุ่มบ่ามมาต้อนรับเซี่ยอันเอ่ยด้วยรอยยิ้มไม่บุ่มบ่ามไม่บุ่มบ่ามเลยสักนิดเฉินซิงพอใจอย่างยิ่งไม่บุ่มบ่ามเลยจริงๆที่นับว่าเห็นแก่หน้าเขาด้วยซ้ำทำให้เขารู้สึกมีหน้ามีตาเวลาอยู่ต่อหน้าเซี่ยงซู่บ้างเฉินซิงชอบใจไม่น้อยทีเดียวแต่แล้วเขาก็สัมผัสได้ว่าสายตาเหล่าปัญญาชนผู้มาต้อนรับมองตนกับเซี่ยงซู่นั้นดูแตกต่างกันสายตาที่ใช้มองเขาคือสายตาแสดงความสนอกสนใจและชื่นชมส่วนสายตาที่ใช้มองเซี่ยงซู่กลับเผยแววหลงไหลปลาบปลื้มอีกทั้งตอนอยู่บนรถม้ายังได้ยินเสียงคนซุบซิบกันว่ามีบุรุษที่งดงามถึงเพียงนี้ด้วยเสียงดังเกินไปแล้วเฉินซิงกล่าวอย่างอดไม่ได้ข้าได้ยินนะศิษย์น้องเทียบกับฉางอันแล้วเช่นคังเป็นอย่างไรเซี่ยอันเปลี่ยนประเด็นน้ำเสียงเรียบเรื่อยเรื่องนั้นเฉินซิงเอ่ยอย่างงุนงงใช่แล้วข้าอยากถามตั้งแต่ตอนลงเรือแล้วแต่เท่าเสียพวกเราเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอเฉินซิงพยายามหวนระลึกอดีตเซี่ยอันเป็นศิษย์ของหวนอีผู้มีชื่อเสียงขจรกระจาย แต่เหมือนว่าหวนอีและเฉินเจ๋อบิดาของเขา มิได้มีความสัมพันธ์เป็นศิษย์ร่วมสำนักกันหากอยากดันทุรังก็อาจพอเรียกได้ว่าเป็นปัญญาชนเหมือนกันเท่านั้นเองมิใช่หรือ ท่านไปหลีรับข้าเป็นศิษย์แล้วเซี่ยอันกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มเวลานั้นเจ้าเด็กมากน่าจะลืมไปแล้ว ท่านไปหลีรับข้าเป็นศิษย์แล้วเซี่ยอันกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มเวลานั้นเจ้ายังเด็กมากน่าจะลืมไปแล้วอย่างนั้นหรือความสงสัยของเฉินซิงพุ่งทะลุฟ้าจริงอยู่เขามีศิษย์พี่นามว่าหวังเมิ่งจิงแต่เขาจำไม่ได้เลยว่าท่านอาจารย์รับเซี่ยอันเป็นศิษย์ด้วยทว่าในเมื่อเซี่ยอันยืนยันเช่นนั้นจะเรียกขานเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องกันก็ได้ตัวเขาไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้วซิงสู้มองเซี่ยอันแวบหนึ่งส่วนเฉินซิงฉีกยิ้มพร้อมรับคำไปว่าแม้ว่าฟูเจียนปกครองฉางอันได้ไม่เลวแต่เทียบกับเจี้ยนคังแล้วยังห่างชั้นกันนักไม่ใช่แค่ห่างชั้นกระมังต่อยห่อม้าอย่างไรก็ตามไม่ทันแล้วฟูเจียนเสียเปรียบตรงที่เหล่าผู้ปกครองทางเหนือคนก่อนหน้าอย่างหลิวหยวนหรานเหมิน สือฉงสังหารผู้คนเป็นผักเป็นปลาชาวฮั่นอพยพหนีตายทำให้เขาที่มารับช่วงต่อฉางอันจึงต้องสร้างตัวด้วยมือเปล่าเฉินซิงอธิบายเพิ่มเติมเล็กน้อยความหมายของเขาก็คือฐานะของเซี่ยอันไม่ใช่มือปราบมารซึ่งสู้เองก็ไม่ได้ปริปากเพียงเลื่อนสายตามองคฤหาสน์เรียงรายริมสองข้างทางคฤหาสน์นับร้อยหลังที่พวกเขาผ่านมาเมื่อเทียบกับตระกูลของทั่วไปเหยียนในช้างอันแล้วนับว่าโออากว่าไม่น้อย เฉินซิงเองก็รู้สึกว่าบ้านเรือนต่างๆในเจี้ยนคังหรูหรากว่าฉางอันมากก็เอ่ยถามว่าที่นี่คือที่ใด ข้าก็ไม่รู้เซี่ยอันตอบทันทีละแวกนี้ล้วนเป็นที่พักของคนยากคนจนให้พวกเจ้าเห็นเรื่องน่าขายหน้าเสียแล้วพวกเราพักกันที่ตรอกอูอีนะเฉินซิงก็งงซึ่งสู้กับอึ้งเซี่ยอันอายุล่วงวัย40แล้วแต่รูปลักษณ์กลับยังคงดูดีใต้คางมีเคราบางๆตรงเอวห้อยเพียงหยกพกโบราณชิ้นหนึ่งเมื่อเหมือนเหล่าชาวนอกด่านชอบนำเครื่องประดับมาประโคมแขวนบนเรือนร่างทว่ากลับดูเหมาะสมลงตัวทุกอย่างยามพูดคุยเผยรอยยิ้มอยู่เป็นนิดบุรุษอายุปูนนี้แต่กลับยังมีท่าทางราวกับคนอายุ 20-30 ปีโดยทั่วไปผู้ที่ดูหนุ่มแน่นหล่อเหลาเช่นนี้ต้องประกอบด้วยสองสิ่งหนึ่งคือมีการศึกษาสองคือฐานะร่ำรวย แล้วน้องชายผู้นี้คือข้าเป็นใบ้ซึ่งสู้เอ่ยเย็นชาเฉินซิงถึงกับปั้นหน้าไม่ถูกแต่ว่าเซี่ยอันกับหัวเราะร่ายกมือตบบ่าเซี่ยงสู้แต่กลับไม่เตะโดนตัวเขาจริงๆขณะกล่าวด้วยรอยยิ้มเสียงที่ดังที่สุดคือความเงียบสงัดผู้มีสติปัญญาไม่อวดตัวนับเป็นสัจธรรมของโลกล่า เฉินซิงเห็นท่าทางของเซี่ยอันก็รู้ทันใดว่าอีกฝ่ายมองออกว่าเซี่ยงสู้คือชาวนอกด่านบุรุษชาวนอกด่านไม่ชอบให้ใครมาแตะไหล่จากนั้นเซี่ยอันหันมองเฉินซิงด้วยสีหน้าครุ่นคิดประกายตาแฝงความใน เซี่ยงสู้คือผู้พิทักษ์ของข้าเฉินซิงอธิบายเช่นนี้การเดินทางคงราบรื่นมากกระมังเซี่ยอันเอ่ยชมจะพูดอย่างนั้นก็คงได้เฉินซิงหัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกเรื่องนี้ชีวิตคนแสนสั้นหากให้เล่าก็ยาวเซี่ยอันเอ่ยทันทีว่าศิษย์พี่ว่าเจ้าคงพักอยู่เจี้ยนคังอีกนานค่อยๆเล่าก็ได้ในเมื่อมาถึงแล้วข้าขอเลี้ยงต้อนรับเจ้าสักครา รถม้ามาถึงหน้าตรอกอูอีประตูคฤหาสน์บานเล็กมากทับหลังประตูด้านบนทำจากหยกภูเขาคุณหลุนยาวครึ่งจังบนบานประตูสีแดงสดเขียนตัวอักษรเสี้ยไว้สองตัว ลักษณะตัวอักษรทรงพลังและงดงามจนเฉินซิงเอ่ยชื่นชมไม่ได้เซี่ยอันหันเอ่ยด้วยรอยยิ้มแม่ทัพขวาศิษย์น้องของข้าชมว่าตัวอักษรของเจ้างดงามแน่ หวังสีจือผู้ติดตามอยู่ด้านหลังเซี่ยอันและเป็นผู้เขียนตัวอักษรให้เซี่ยอันพลันประสานมือคารวะยิ้มพลางกล่าวอย่างนอบน้อมข้าขอกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนครับอีกเดี๋ยวค่อยมาดื่มชาด้วยคฤหาสน์ตระกูลหวังอยู่ฝั่งตรงข้ามกับตระกูลเซี่ย เฉินซิงเดินอย่างเบิกบานเข้าไปในคฤหาสน์ตระกูลเซี่ยเซี่ยอันเป็นขุนนางของราชสำนักจึงสร้างคฤหาสน์หลังนี้แยกออกมาเมื่อรวมอยู่กับตระกูลใหญ่เหล่าปัญญาชนที่มาต้อนรับเฉินซิงก็ทยอยกันเดินเข้าคฤหาสน์แม้ประตูไม่ใหญ่โตแต่ว่าเมื่อเข้าไปแล้วกลับเผยพื้นที่กว้างขวางมีศาลาชมสวนทิวทัศน์ภูเขาบึงน้ำพร้อมสรรพตัวคฤหาสน์กินพื้นที่หลายไร่หากมองจากเพียงด้านนอกก็ไม่อาจรู้ได้เลยว่าภายในจะมีพื้นที่กว้างใหญ่ถึงเพียงนี้ เซี่ยอันจัดห้องรับรองแขกให้เฉินซิงและเซียงซู่แยกกันพักแล้วต่อมาก็มาเชิญพวกเขาไปดื่มชาที่ห้องโถงหลัก เซียงซู่มองไปรอบๆขณะเฉินซิงเดินมาเคาะประตูห้องเขาพวกเจ้าสนิทกันหรือเซียงซู่ขมวดคิ้วขณะเอ่ยถามไม่สนิทเฉินซิงตอบด้วยรอยยิ้มสบายสบายเขารู้ว่าเซียงซู่กำลังคิดอะไรอยู่อีกฝ่ายต้อนรับอย่างดีเช่นนี้ต้องมีสิ่งใดแอบแฝงเป็นแน่เมื่อประกอบกับเรื่องที่ตอนมาที่ประสบมาตอนอยู่ที่ช้างอันทำให้เซียงซู่ต้องระวังตัวไว้สักหน่อยเฉินซิงอธิบายตอนข้าร่ำเรียนอยู่ที่ภูเขาหวาซานเขาเคยมาเยี่ยมคารวะอาจารย์ครั้งหนึ่งและเคยเอ่ยไว้ว่าหากต้องการความช่วยเหลือเขายินดีสนับสนุนเต็มที่ ในอดีตเฉินซิงเคยพบเซี่ยอันโอภาปราศัยกับท่านอาจารย์ครั้งหนึ่งต่อมาได้รู้จากท่านอาจารย์ว่าเซี่ยอันเป็นฝ่ายมาเยี่ยมเยียนท่านเอกบุรุษผู้นี้ชอบท่องเที่ยวตามป่าเขาแต่เล็กแม่น้ำภูเขาอันเลื่องชื่อล้วนไปมาแล้วทั้งสิ้นไม่หนำซ้ำยังหลงไหลในตำนานเรื่องเล่าพิสดารทั้งการบำเพ็ญเป็นเซียนเหาะเหินเดินอากาศและการจับปีศาจ น่าเสียดายที่เซี่ยอันไม่ได้เกิดในตระกูลมือปราบมารหลังจากพลังวิเศษหวนสู่ความว่างบนโลกก็ไม่หลงเหลือพลังวิเศษใดๆอีกการขับไล่มารในสมัยโบราณจึงกลายเป็นเพียงตำนานเล่าขานสืบต่อกันมาเขาเที่ยวตามหาเรื่องราวของเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรที่ซ่อนตัวอย่างสันโดษแม้ความหวังค่อยๆเลือนรางตามอายุเพิ่มขึ้นทุกปีแต่ยังโชคดีสุดเขามาเจอเข้ากับภูเขาหวาซานเซี่ยอันมีความปรารถนาแรงกล้าอยากเป็นมือปราบมารเขาบอกกับอาจารย์ของเฉินซิงว่าเขาจะเป็นแรงสนับสนุนการกอบกู้สำนักปราบมารให้คืนกลับมาอย่างเต็มกำลัง จดหมายที่ท่านอาจารย์เขียนให้เซี่ยอันก่อนที่เฉินซิงจะลงจากภูเขาได้รับการต้อนรับและการสนับสนุนอย่างรวดเร็ว ไม่เพียงเท่านั้น ยามพวกเขาสองศิษย์อาจารย์บำเพ็ญเพียรอยู่บนเขาหวาซานเขาย่อมต้องมีเงินไว้กินไว้ใช้ ท่านอาจารย์ไปลิคุณของเขาเคยบอกว่าตนเป็นนักฆ่าซึ่งเคยได้รับความช่วยเหลือจากตระกูลเฉินผู้เป็นนักฆ่าจะให้มาก้มหน้าก้มตาทำไร่ไถนาได้อย่างไรเขาจึงทำได้เพียงช่วยสร้างบ้านสังหารคุณนางช่อฉนเป็นครั้งคราวทำเงินได้ไม่มากเมื่อหักลบกันแล้วยังคงเป็นหนี้อยู่ไม่น้อยเมื่อเสียอันมาคารวะแล้วรู้ว่าไปหลีคุณกับเฉินซิงใช้วิธีกันอย่างอัตคัดเขาไม่พูดพร่ำทำเพลงควักเงินออกมาใช้หนี้ให้สองศิษย์อาจารย์ทันทีทั้งยังเหลือเงินไว้ให้จำนวนหนึ่งหลังเรื่องราวผ่านไปท่านอาจารย์เอ่ยชมเฉินซิงไม่ขัดปากบอกว่าคนที่มีดาวชันษาชัดคุ้มชะตาช่างน่าทึ่งนักเรื่องนี้เฉินซิงจำได้แม่นเสียอันให้เงินท่านอาจารย์ไว้ถึง 3,000 ตำลึง เซียงซู่ตอบเอ่ยบ้างว่าเขาอยากเป็นมือปราบมารหรือเฉินซิงกล่าวเป็นความใฝ่ฝันอันงดงามนะเป็นความปรารถนาตอนยังเด็กเป็นจอมยุทธผู้ผดุงความยุติธรรมเหยียบกระบี่เหาะเหินพ้นจากทางโลกจับปีศาจขจัดมารเรียกร้องความเป็นธรรม เฉินซิงสุขใจคิดจากคำพูดของเซี่ยงซู่รู้สึกว่าเซี่ยอันดูจะกระตือรือร้นเกินไปหน่อยจริงๆแต่ตนไม่มีสิ่งใดให้คิดให้อีกฝ่ายมาคิดร้ายถ้าเกิดเซี่ยอันเป็นผู้เดียวกับซือไห่รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์ของเขาเป็นใครและยังรู้ด้วยว่าสำนักของเขาตั้งอยู่ที่ไหนหากอีกฝ่ายมีแผนร้ายก็คงลงมือไปนานแล้วเมื่อรอมาจะถึงตอนนี้หรอกไปกันเถอะเฉินซิงที่ถูกคำพูดเสียงสู้พาระแวงไปด้วยเอ่ยขึ้นไปดูว่าเขาจะพูดอะไร ปัญญาชนในห้องโถงรอคารวะน้ำชากับเฉินซิงอยู่นานแล้วหลังจากทั้งสองนั่งลงเซี่ยอันแนะนำหลานชายนามว่าเซี่ยเสวียนให้พวกเขารู้จักตามด้วยผู้คนในตระกูลจากนั้นเป็นหวังสีจือกับบรรดาลูกหลานตระกูลหวังคนทั้งหลายมากันทีเดียวมากมายขนาดนี้เฉินซิงย่อมจำไม่ได้ว่าผู้ใดเป็นผู้ใดได้แต่ทักทายตามมารยาทไปตามลำดับกระทั่งเมื่อเจ้าบ้านยกน้ำชาคารวะทุกคนทยอยกันดื่มชาน้ำชานั้นถูกรินมาในชามใหญ่ทว่ามีปริมาณเพียงติดก้นชามเท่านั้นกินคู่ขนมชิ้นเล็กหนึ่งชิ้นเฉินซิงคิดซึ่งสู้คงกำลังกลด่าในใจว่าชาวฮั่นมีน้อยเพียงนี้ดื่มไม่ถึงอึกก็หมดแล้วหลังจากทุกคนกล่าวชื่นชมรสชาเสร็จก็เริ่มเจรจาเชื่อมสัมพันธ์เฉินซิงเป็นผู้เล่าก่อนว่าตนเป็นลูกเต้าเหล่าไกลเป็นศิษย์สำนักไหนจากนั้นทุกคนก็ย้อนสายตาไปอย่างซิงสู้พี่ท่านผู้งดงามคนนี้มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรหรือเซี่ยเสวียนเอ่ยถามผู้คนในใต้หล้าล้วนดูคนจากรูปลักษณ์ภายนอกตั้งแต่เฉินซิงขึ้นฝั่งมาคนมากมายรอบชำเลืองมองเซียงสู้อยู่บ่อยครั้งไม่ว่าจะเป็นบุรุษสตรีคนชราหรือเด็กพบเจอระหว่างทางต่างอดชะเง้อชะแงะมองดูคนคนนี้สักหน่อยไม่ได้ บรรดาลูกหลานตระกูลหวังและเซี่ยเห็นเซี่ยงซู่หน้าตาหล่อเหลาแถมยังสะพายกระบี่เล่มเคืองบนแผ่นหลังดูคล้ายจอมยุทธผู้ผดุงความยุติธรรมจึงรู้สึกตราตรึงใจอยากสนทนาพาทีแต่เซี่ยงซู่อยู่ข้างกายเซี่ยอันตลอดเวลาทำให้ไม่สะดวกนักและแม้พวกเขาจะพยายามส่งสายตาเป็นนายอยู่ตลอดแต่ว่าเซี่ยงซู่กลับแซงทำเป็นมองไม่เห็นจนในสุดก็รอมาจนถึงตอนที่เฉินซิงเอ่ยแนะนำตัวอย่างเป็นทางการพวกเขาต่างพากันซ้ำรวมกริยาพรางแย้มยิ้มให้กับเซี่ยงซู่เขาคือ เฉินซิงเห็นเซี่ยงซู่ไม่มีท่าทีจะปริปากจึงจำต้องเอ่ยแนะนำตัวแทนอีกฝ่ายเดิมคิดแนะนำว่าเขาเป็นผู้พิทักษ์ของข้าเป็นคนจากตระกูลเซี่ยในไขจีตระกูลเซี่ยงในไควจีทว่าคำพูดเล่นมาจ่อที่ปากกลับใจกระตุกนึกได้ว่าเซี่ยงซู่ถือสาเรื่องชาติกำเนิดของตนเขาคิดว่าตัวเองเข้าใจเซี่ยงซู่ในด้านนี้จึงเคารพความคิดของอีกฝ่ายจึงเปลี่ยนไปแนะนำว่าเขาเป็นสหายชาวนอกด่านของข้ามาจากตระกูลสุรีนามว่าคงชนเผ่าเทเลอร์แห่งดินแดนซื่อเลอร์พริบตานั้นทั้งสองพลันเงียบกริบเซี่ยงซู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเขาเหลือบมองเฉินซิงในแววตาแฝงด้วยรอยยิ้มริมฝีปากขยับเล็กน้อยเอ่ยคำพูดไร้เสียงเฉินซิงมองออกคำพูดนั่นก็คือขอบคุณเซี่ยอันได้ยินดังนั้นรู้ว่าถ้าจะไม่ดีแล้วรีบส่งสายตาเป็นในเฉินซิงเวลานี้ความแค้นของชาวนอกด่านกับชาวฮั่นนั้นใหญ่หลวงฝังรากลึกเหล่าปัญญาชนชาวเจียงหนานแค้นจนอยากกินเนื้อชาวนอกด่านแล้วเถือหนังมารองนอนเฉินซิงมาถึงก็แย่รังแตนเข้าแล้วช่างเยี่ยมยอดอะไรขนาดนี้ เงียบไปไม่ถึงสามอึดใจในห้องโถงเกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นอะไรนะ ชาวนอกด่านหรือชาวนอกด่านเข้ามาได้อย่างไรแถมยังเป็นชาวเที่ยเลอแจ้งทางการรีบไปแจ้งทางการเร็วซิงสู้ขมวดคิ้วพลางมองไปยังเฉินซิงมือขวาขยับแตะด้ามกระบี่ก่อนกวาดตาไปรอบห้องโถงมีบางคนเห็นท่าทางนั้นแล้วรู้สึกคล้ายโดนดูหมิ่นจึงจัดกายลุกเดินจากไปแต่ก็มีบางคนที่แม้จะขมวดคิ้วแต่ว่าไม่ได้สนใจความแค้นระหว่างชาวฮั่นกับชาวนอกด่านนักเพียงอยากรู้อยากเห็นเท่านั้นว่าเฉินซิงจะจัดการกับสถานการณ์เปราะบางตรงหน้านี้อย่างไรเฉินซิงเองก็คิดไม่ถึงว่าปฏิกิริยาตอบสนองของทุกคนจะรุนแรงกว่าที่คาดถึงเพียงนี้รีบยกชามใส่น้ำชาขึ้นและตบลงบนโต๊ะกล่าวเสียงดังว่าช้าก่อนทุกท่านโปรดรอก่อน ขณะที่เหล่าปัญญาชนพากันลุกขึ้นเดิมเสียอ่านคิดจะเอ่ยปากโน้มน้าวแต่ว่าพอเห็นเฉินซิงเอ่ยปากก่อนเขาจึงยับยั้งปากเอาไว้ จบตอน